สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่ากริ่งให้เชื่อมกับตัวหน้าจอนะครับปกติเนี่ยกริ่งทางร้านเราเนี่ยจะเซตไปให้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนแปลงการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการให้นะครับ อันดับแรกนะครับ ดูปุ่มบนหน้าจอนะครับ จะมีปุ่มเซตนะครับ ให้ลูกค้ากดปุ่มเซตค้างไว้นะครับ
Prompt music.
จนหน้าจอขึ้น ซี ดี หนึ่ง นะครับ แล้วกดปุ่ม up นะครับ
Volume. Display site delete time out
ไปที่
number working restore the factory default.
ซี ดี เก้า นะครับ ซี ดี เก้า นี่คือจะเป็นการรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ของทางร้านที่ทางร้านตั้งไปให้นะครับ กดเซตนะครับ หน้าจอจะขึ้น no นะครับ ให้เรากด up นะครับ จนขึ้น on นะครับ on นี่คือจะเป็นการรีเซ็ตทั้งหมดนะครับ แล้วกดเซตค้างไว้นะครับ
Prompt music.
อันนี้คือเราได้รีเซ็ตทั้งหมดแล้วนะครับกริ่งทั้งหมดจะใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาสู่การตั้งค่ากันนะครับ ก็กดปุ่มเซตนะครับ ค้างไว้
Prompt music.
ขึ้น ซี ดี หนึ่ง นะครับ ให้ลูกค้ากดไปที่ up นะครับ
Volume. Display delete time out key number registration.
ไปที่ ซี ดี เจ็ด นะครับ แล้วก็กดปุ่มเซตนะครับ หน้าจอจะขึ้น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการให้กริ่งตัวนั้นเป็นเลขอะไรก็สามารถกด up ได้เลยนะครับ จะให้เริ่มที่เลขห้าก็ได้นะครับ อันนี้ผมลองที่เลขห้าเลยนะครับ แล้วผมก็เอากริ่งมากด กดปุ่มไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมกดปุ่มคอนะครับ
Successful registration.
ถ้าขึ้นเสียงอย่างนี้แสดงว่าตัวกริ่งเนี่ยเชื่อมกับหน้าจอแล้ว หน้าจอหน้าจอก็จะเปลี่ยนเลขไปนะครับ แล้วก็เอาตัวต่อไปมากดได้เลยครับ
Successful registration. Successful registration. Successful registration.
ตอนนี้ผมตั้งค่าทั้งหมดแล้วนะครับ สี่ตัว เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ให้กด back นะครับ
Number registration.
กดปุ่ม back ออกมาเป็นหน้าจอนะครับ ลองกดดูนะครับ
Number five, call. Number six, call. Number seven, call. Number eight, call.
ตอนนี้เราตั้งค่าไปครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าสังเกตเห็นคือว่า ตัวเลขเนี่ยจะไม่สลับกันนะครับ จะไม่สลับกันแสดง ทำให้เราไม่รู้ว่ามีเลขไหนกดเข้ามาบ้างนะครับ ดังนั้นเราต้องไปตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวเราลบลบตัวเลขพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ กดตัว delete นะครับ เราจะตั้งให้มันสลับเลขกันนะครับ เรากดไปที่ set นะครับ
Prompt music.
กดค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ ขึ้น ซี ดี หนึ่ง นะครับ กด up นะครับ
Volume. Display cycle time setting.
ไปที่ ซี ดีสาม ครับ กดเซตครับ ปกติเนี่ยผมจะตั้งค่าให้ประมาณสามวินะครับ แต่ลูกค้าจะอยากให้มันนานขึ้นก็ได้นะครับ ห้าวิ สิบวิก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ อันนี้ผมปรับไปที่สามนะครับ เราลองมาดูดูนะครับ
Display cycle.
ผมกด อันนี้โต๊ะห้านะครับ
Number five call.
อันนี้โต๊ะหกนะครับ
Number five call.
ลูกค้าดูนะครับเห็นไหมครับ หน่วงเวลาจะสามวินะครับแล้วก็จะสลับเลขกันให้รู้ว่าโต๊ะห้ากดมานะครับแล้วก็โต๊ะหกกดมา ทีนี้เราต้องตั้งค่าให้ ตัวเลข delete ทิ้งก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดลูกค้ากดมาประมาณนึงแล้วเนี่ยก็ให้ตัวเลขหายไปจะได้ไม่สับสนกับโต๊ะใหม่ๆที่กดเข้ามานะครับเดี๋ยววิธีการก็ตั้งค่าต่อนะครับกด delete ออกไปก่อนนะครับ กดเซตเหมือนเดิมครับ
Prompt music.
แล้วก็กด up ขึ้นไปนะครับ
Volume display site delete time setting.
ซี ดี สี่ นะครับ ซี ดี สี่ นี่คือ delete time setting นะครับเรากดเซตนะครับ ปกติเนี่ยผมจะตั้งค่าให้ประมาณห้าสิบวิแต่นี่ผมทดลองให้ลูกค้าดูก็เลยว่าจะตั้งสักสิบวิก็พอนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ผมตั้งไปที่เลขสิบนะครับ แล้วผมก็กด back ออกมานะครับ
Delete time.
เดี๋ยวลองดูนะครับกดกดเรียกนะครับ
Number six call.
ผมตั้งไว้ประมาณสิบวินะครับ อ่าตัวเลขก็จะหายไปนะครับ ก็ทำงานให้เราทำงานง่ายหน่อยนะครับสมมติเรากดคอนะครับ ตัวห้า
Number five call.
อันนี้ตัวหกนะครับ
Number six call.
ตัวเจ็ดนะครับ
Number seven call.
การตั้งค่าเนี่ยครับมันจะมีทั้งหมด เก้าหมวดหมู่นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ใน รายละเอียดให้นะครับเพราะว่าบางอันเนี่ยก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ อย่างอย่างผมยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับลองลูกค้าฟังนะครับ
Number six call.
อันนี้จะมีเสียงคำว่าดิ้งดองก่อนนะครับแล้วก็บอกว่า number six call นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมลองดูอันนี้ให้นะครับลองคำนี้ให้ดูนะครับกดเซตนะครับ
Prompt news volume delete key number working mode setting.
ไปที่แปดนะครับ ซี ดี แปด กดเซตนะครับ ผมเลื่อนไปที่หนึ่ง
Number nine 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 call.
ผมกด back ออกมานะครับ
Working mode.
เดี๋ยวลูกค้าลองฟังเสียงดูนะครับ
Number six call.
เห็นไหมครับจะไม่มีเสียงดิ้งดองละจะเป็น number six call เดียวเลยผมชอบตั้งอย่างนี้ให้ลูกค้ามากกว่าเพราะว่ามันสะดวกกว่าในการฟังเวลาเราทำร้านอาหารหรือทำอะไรเงี้ยครับเราจะไม่ต้องนั่งรอเสียงดิ้งดองถึงจะค่อยมีหมายเลขเงี้ยครับ
Number five call.
อย่างเงี้ยครับจะดังเลย
Number six call.
มันจะสะดวกกว่าก็เร็วกว่านะครับ
Number seven call.
อ่านี่ก็เป็นการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับถ้าลูกค้าสงสัยยังไงก็ติดต่อทางร้านได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ